ดีครับวันนี้มา test สินค้า test ระบบไฟนะครับก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอบไมโครมิกสิบสองสีนะครับ ของทางเรานะครับนี่สิบสองสี test ความเรียบร้อยแล้วก็ test ระบบไฟก่อนส่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องดัดคลาสสิกนะครับ test ระบบไฟ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวท็อปของร้านตอนนี้นะครับหน้าจอแท็บเล็ตนะครับสีขาวเงาสวยบ้าง เปิดเปิดแล้ว นี่ครับ สีสวยมากนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นเครื่องดัดคลาสสิกนะครับแล้วก็เป็นเครื่องอบไมโครมิกนะครับโอเคเตรียมจัดส่งให้นะครับขอบคุณครับ